มื้อนี้พามาเบิ่งการหาระดับดั้งครับ ก็แต้มไว้ก่อนล่ะครับ มันคนเดียว คนอื่นเขาก็บ่ว่าง แต้มไว้แล้วก็วัดครับ วัดตรงท้องนะครับเด้อ จากหลังอเสถึงท้องอกไก่ วัดเรียบร้อยก็สั่งตัดเลยครับ ตัดดั้งเลยครับบัดนี้ บ่ยากครับ ช่างฝีมือเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ โดยลุงตู่ นายกลุงตู่ แป๊บเดียวขึ้นอกไก่เลย หลังนี้ก็สิเป็นทรงนอร์ดิกประยุกต์ครับ บ่แม่นนอร์ดิกแท้ ถ้านอร์ดิกแท้สิชันกว่านี้ครับ นอร์ดิกแท้ชันชัน ที่เมืองนอกเขามีหิมะครับ เฮ็ดชันชันให้หิมะไหลร่วงเลย ให้หิมะไหลเร็วที่สุด บ้านเราบ่มีหิมะครับ สิมีแต่ฝนครับบ้านเรา ก็สิเป็นคนละแบบครับ ถ้านอร์ดิกแท้หางชายคาสิบ่มีเลยครับ สิมีแค่ห้าเซนสิบเซน แต่บ้านเรามันฝน บ้านเรามีฝน ก็ต้องมีหางล่ะครับ มีหางชายคา อาจสิหางบ่ยาวดอกครับ เดี๋ยวหลังคาระเบียงมันสิต่ำ เอิ้นง่ายง่ายก็ทรงจั่วล่ะครับ